ระวังนะ ระวังนะ
โอเค งั้นแหละ เออ อย่างนั้นแหละ
ไม่ขาดหรอก
อย่ากระโดดนะ มึงขา นาเสียเลยนะ
เอาลังกากำลัง
อย่าโดด อย่าโดด ห้ามโดด
นาเสียเลย อย่าโดดนะ อย่าโดดนะ
อ่ะ อัญญา เอาที อัญญา
เล็กมาก เอาอีก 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 ขออีกที ขออีกที ขออีกที
ขออีก
ซื้อได้ก็ โอ้ ต้องขับรถ
เอาแดเนียลที แดเนียลที ถ่ายรูปแดเนียลที
ไม่แรงเลยนะ ระวัง ระวัง
วีอันนี้เขาวีอันซ่า อันนี้เขาวีอันซ่า
เอามาคู่เดียว
ไม่กล้องตีนไง
รอนางงามก่อน โอ้ แล้วนี่สับนี่เลอะไหม เดี๋ยวสิ เอาใจ เอานี่นี่เลย อย่ามา
ใส่ใส่อย่าไป
เอาใจลุกขึ้นยืนใจ
อ้าว
โอเค
เออนี่ก็ได้ที่จุ
ประมาณนี้5 วัน
ไปกี่นะไปกี่วัน
5 วัน 5 วัน นี่หันมาบอก
ไม่ร้องไห้นะ เออ
สัญญาณไม่เดี๋ยวเราไปกินไอติมด้วย โอเค
หนูโตแล้ว
ยิ้มยิ้มหนูโตแล้ว
เอา สัญญากันก่อนไม่ร้องไห้นะคะ
ค่ะ
ถ้าคิดถึงแม่แม่โทรมานะคะ
โอเค
โอเคไหมคะ
หนูโตแล้ว
หนูมีโทรศัพท์
หนูโตแล้ว
เดี๋ยว
ถ้าคิดถึงแม่แม่โทรมานะซื้ออะไรมาฝากแม่แม่มั่ง
แก้ว แก้วอะไร แก้วอะไรนะ
โอเค
ตาด้วยไหม
งั้นหอมแก้มแม่แม่ทีก่อน
รักแม่แม่ไหม
อุ้ย
รักเออถ้าคิดถึงทำไง ถ้าคิดถึง
ชื่อบอกแม่
ได้
ถามดูแม่
โทรเห็นหน้ามันเลยนะ
อยากแม่แม่อยากได้อะไรโทรมาบอกหนูนะ
แม่แม่อยากได้เลยเธอบอกหนูนะ
โอเค เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย
จุ๊บยิ้มหวานด้วยเดี๋ยวมาค่ะบอก
ค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยิ้มหวานดิ